ต่อเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนหลังจากที่ผมออกกำลังกายเล่นกล้ามอกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะไม่ได้ไปออกกำลังกายแล้วแหละเพราะว่าฝนน่าจะมาแล้วมันมืดครึ้มนะครับผม ตกมาสักก็ดีครับ เทวดา ตกมาก็ดีครับ เพราะว่า มันก็จะทำให้ ผักผลไม้งามครับผม พูดไปเรื่อยนะผลไม้ไม่มีหรอก <laughs> มีแต่ผักเนาะ
มีสวนผลไม้เขา
ไหนอะผลไม้ของใครอะ
เออสวนผลไม้เขาในประเทศไง
หมายถึงของเรา หมายถึงของบ้านเราเนี่ยมันไม่มีผลไม้
นี่ที่บอกเขือ
มะเขือนี่นะผลไม้แม่
เออ
โอ้ ผลมะเขือตัว
บักม่วงเนี่ย
ผมก็จะมาเล่นท่า พูอัพนะครับ เล่นไปประมาณ 5-6 เซตนะครับผม
บักม่วงเยวัน
ผมบอกได้เลยว่าท่าพูอัพเนี่ยได้กล้ามเนื้อส่วนไหนก็คือนี่นะครับ กล้ามเนื้อปีกนะครับถ้า เพื่อนๆอยากจะรู้ว่ากล้ามเนื้อปีกทำเป็นยังไง นี่ให้ยกแขนขวามาแขนขวาขึ้นมาแล้วก็เอามือซ้ายเนี่ยมาจับใต้รักแร้เห็นไหมมันก็จะโดนปีกเต็มๆแล้วกล้ามเนื้อส่วนที่ได้ก็คือได้ปีกนะครับ ได้ปีกนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ให้เราจับบาร์เนี่ย แบบคว่ำมือเนี่ย ให้เราห่างกว่าหัวไหล่เล็กน้อย เราจะไม่ห่างเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะไปโดนหลังแขนนะครับ แล้วก็แอนอกเชิดไว้นะครับ แล้วเวลาเราดึงขึ้นหายใจออกพร้อมกันกับ ล็อกสะบักด้านหลังไว้ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ขาเราจะต้องยกขึ้นด้วยนะครับ ไม่เอาขาลงแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าขายกขึ้นได้มันจะถ่วงครับ เล่นประมาณ10 ครั้งต่อเซตนะครับ แล้วเวลาลงหายใจเข้าลงอย่างช้าๆประมาณ5 วินะครับ โอเค โดนแลบเต็มๆ โดนเต็มๆ เห็นไหมมันก็จะโดนแรปเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็การเล่นพูอัพเนี่ยเราต้องล็อกหน้าท้องด้วยนะ เพื่อนๆทุกคนก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ แล้วก็แผ่นหลังคุณจะสวยแน่นอนครับ แผ่นหลังคุณก็จะสวยเหมือนปลากระเบนแน่นอนครับผม แผ่นหลังก็จะเป็นไปประมาณนี้เลยนะครับผม มันก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ นี่จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ